ผมตั้งเป้าว่าผมจะมีเงินล้านก่อนวันเกิดวันที่ 20 ธันวาของผมเนี่ยผมได้มาตั้งแต่เดือนประมาณกันยาก็ได้แล้วล้านหนึ่งตอนนั้นคือแบบว่าพีคแบบแล้วแบบตกใจร้องไห้ร้องไห้กับแม่เลยว่าแบบแม่มิกทำได้แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็โทรไปร้องไห้แบบได้แล้วอะไรเงี้ย
เออ <laughs> โอเค โอเค
ใช่แล้วก็ทุกอย่างนั้นได้มาหมดเลย
เออ
ได้มาหมดก็คือพาครอบครัวไปเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ยก็ประสบความสำเร็จแล้วตอนนั้นเรามองว่าโอเคดีแล้วก็ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายมาก
โอเค อ่า
เพราะว่าเงินมันหาง่ายอ่ะมันมีจุดพลิก นี่คือพลิกที่สุดเลยตรงที่เราถอนเงินออกมาแล้วนะครับซึ่งเป็นเงินประมาณแบบหลัก
อืม
4-5 ล้านบาทอะอยู่กับตัวเราละ ตอนนั้นคือพอร์ตมันเป็นหลักแบบ8หลักแล้วอะพอเราถอนเงินมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราแบบว่าเฮ้ยเงินมันอยู่ในเนี้ยมันไม่ได้ออกงอกเงยนี่หว่า อัดใหม่เข้าไป เพิ่มอีกเสร็จปุ๊บประมาณ2อาทิตย์แม่งประกาศปิดตัว
อืม
โอ้โห
ก็คือตามสูตรของแชร์ลูกโซ่เลย
ใช่แต่ยังดีนะนี่คือประกาศนะเขาประกาศว่าเขาจะปิดแต่เขาไม่ได้หนีเขาบอกเขาไม่ได้หนีเขาแค่ประกาศว่าปิด
ใช่ไหมปิด อ่า แต่ว่าแชร์ลูกโซ่เขาก็บอกว่าเขาไม่หนีกันทุกคนนะวะใช่ไหม